อ้าวเจอแน่นเราไปว่าเป็น
หนึ่งศูนย์
เสียนย่านเขาย่านมวยแน่นไปว่าเป็นได้ว่าตีออกป้ากันยกไม่ได้เจอพื้นน่ะ
แซมสิน ปอนอาร์ต
แล้วก็เจอพื้น มาแต่ทีมชาติเจ้าบอก
ปอนอาร์ตสวนเบน
เจ้าบอกทีมชาติโน่นเวียนอาท่าเรืออาท่าเรือทีมชาติ
อาร์ตท่าเรือทีมชาติปอนปอนหยัง
ปอนสวนเบญ
<laughs> ปอนสวนเบน แซมสินครินสิน สองศูนย์เอ้ย
ข้ามหัวแปร
ศูนย์หนึ่งข้ามหัวแปร
ว่า ไม่ได้ข้ามฟรีข้ามหัวแปร
ข้ามหัวแปรป่ะเนี่ย
ข้ามหัวแปรไม่ได้ข้ามฟรี
ข้ามหัวแปร
ใครจะไปข้ามฟรีก็อาจทีมชาติมันเตะตายเลย ร้อยตีทั้งฝ่า เตรียมข้ามหัวแปร
หนึ่งหนึ่งแล้วครับ
โอเคเอาเลยเนี่ยอะไร
ข้ามหัวแปรนะครับแซมตั้งไปครับ สินโขกไงครับฝังลงไปเลยครับ สองหนึ่งนะครับ
มือไหนตะวันตะวัน มือไหน อ๋อห้องบัก
ปอนตั้งเป็นไงครับ ตั้งข้ามมาแล้วครับ สินโขงฝังลงไปครับแต้มขยับเป็นสามต่อหนึ่งแล้วครับ
ฮะ
ข้ามหัวแปรครับ
แต้มอะไรแล้ว สามหนึ่งสาม
สามหนึ่งครับ
สามสองลอง สามสองลอง
สามหนึ่งสินเสิร์ฟไว้ ปอนตั้งมาอาร์ตโขกมาสินแซมตั้งไว้ สินโขกไม่ข้ามนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
ต่ออะไรก็หาดี
อาร์ตเสิร์ฟมา แซมตั้งไว้
เอามือมามือเสิร์ฟเก็บ
ข้าม
เฮ้ย
สินโขงลงไป
มือเสิร์ฟสองร้อยเก็บ เก็บมือเสิร์ฟสองร้อย
สองสามครับ อาร์ตทีมชาติเสิร์ฟมาสินตั้งไว้แชมตั้งไว้ ข้ามไป แต้มขยับมา เป็นสามต่อสามแล้วครับ สินตั้งมา แซมตั้งไปสินโขกเป็นไงปอนจับไว้ อาร์ตทีมชาติโขกมา ได้แต้มครับ แต้มขยับเป็นสี่ต่อสามแล้วครับ
เสิร์ฟต่อสามสองนะ เสิร์ฟต่อสามสอง เอา
สี่สามแล้วครับ สินตั้งมาแซมตั้ง สินโขก ดีครับตะกร้อดีครับ
เตี้ยงแก่นะ รับต่อสามสอง
แซมตั้งไม่ได้ครับ แซมจับ พลาดเลยครับ สี่ต่อสามครับพี่อาร์ตเสิร์ฟมาครับอาร์ตทีมชาติเราครับ แซมตั้งไว้สินโขกเป็นไงครับ โขก
เร็วอยู่แค่ปวดจออยู่ครับ ไปหยอดที่ไหนกิน ไปหยอดทุ่มนั่นมาได้สองคนน่ะหยอดมาได้เขาหยอดมาได้เลย
ได้แต้มครับ
มันแน่น
ห้าต่อสามนะครับ
ไปหยอดที่ไหนสองคนนั่น มาบ่ ต้องเรียนน้ำหนักเนี่ยเขาเร็วจะไปหยอดแล้วก็หลังเท้า มีแต่หลังเท้า
สินโขกลงไปครับ
เขางานมีแต่หลังเท้าล้วน หลังเท้าล้วนหยอดมาได้
สินเป็นคนเสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟมันจะได้แต้มไหม ปอนตั้งมาอาร์ตโค้งมา จับตั้งได้นะครับได้แต้มไม่เล่นนะครับโค้งลงไป แต้มขยับเป็น สี่ต่อห้านะครับ สี่ห้า ออกครับ แต้มขยับเป็นห้าต่อห้านะครับ
สองร้อย สองร้อยเยี่ยมเยี่ยมสองร้อย
สินเสือไป อาตั้งไว้ปอนตั้งมา อาร์ตโค้งไว้แซมตั้งมาเสียนะครับ เสียอยู่ครับเสียอยู่ครับ
เฮ้ยหัวถือนี่มันมีภาษา
แซมตั้งไปสินโขกเป็นไงครับโขก
เขาโทรมาถามเนาะเขาไม่ได้บอกโดนหกสี่สี่หกคนล่าง
เปลี่ยนเสิร์ฟครับแต้มอยู่ที่ห้าต่อห้าอยู่ครับ
ไม่ได้ว่าสี่หาโตเพราะอย่างนี้ผมไร เพราะถือกับเสียบ่ถือ
โขกมาเปลี่ยนเสิร์ฟครับ แต้มหนึ่งสูสีอยู่นะครับห้าต่อห้าครับ อาร์ตเสิร์ฟมา เสิร์ฟมาแล้วครับข้ามแล้วครับแซมตั้งนะครับแซมตั้งไปสินโขกไปไงครับโขกฝังลงไปครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ โอ้ ผัดกันไปผัดกันมานะครับ สินเป็นคนเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟยังไงครับเสิร์ฟโด่งไปครับอาร์ตตั้งมาปอนตั้งยังไงครับปอนตั้งมา อาร์ตข้ามมาแล้วครับแซมตั้งไปไงครับ ห้าต่อห้าครับอาร์ตเสิร์ฟมา แซมตั้งไว้ สินโขกไปไงครับ จับได้ปอนตั้งมาไปไงครับ โอ้ สินปอนอาร์ต แซมตั้งไปสินเป็นไงครับ ฝังลงไปครับเอาแต้มยัง แต้มขยับเป็นหกต่อห้าแล้วครับ ห้าต่อห้าครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ ห้าต่อห้าครับ อาหยอดมาแซมตั้งมาสินเป็นไงครับ อ่าผมได้แต้มครับฝังลงไปเป็นหกต่อห้าครับ
เยอะสามสองร้อยสองร้อย
เปลี่ยนข้างนะครับหกแต้มครับ
เลยนั่ง
เอาฟังไหนนะมึงเจ้าเลย
ฟังคุณเลยหก
บ้าเลยก็ยังต้อง นั่ง
ฟังแซมเลยหก
เสมอเออ เออมา
ยังเปลี่ยนข้างเสิร์ฟไปหกแต้มครับ
ในทีมชาติก่อนไม่เสียเปรียบหรอกเล่นทีมชาติไว้ก่อนไม่เสียเปรียบ
สินเสิร์ฟมาอาร์ตตั้งไปปอนตั้งไว้ไงครับ ปอนตั้งอาร์ตโขกไปฝั่งนั้นจับได้ครับ สินเป็นไงครับสินหยอดมาได้แต้มครับ เป็นเจ็ดต่อห้าครับ แต้มขยับขึ้นไปห่างเป็นสองแต้มแล้วครับ เจ็ดต่อห้า สินเสิร์ฟมา เสิร์ฟเป็นไงครับ อาร์ตตั้งไปปอนตั้งไงครับ อาร์ตโขกไว้สินตั้งได้ครับ ไม่ข้ามครับเปลี่ยนเสิร์ฟครับ
ลงตีบคอ
อาร์ตเสิร์ฟไปสินตั้งไงครับแซมตั้งมาสินโขกมาได้ เปลี่ยนส่งครับ เจ็ดต่อห้านะครับ แซมศรีนครินทร์สินบางนา อาร์ตทีมชาติปอนสวนเบญ พี่อาร์ตโขกไปของนั้นตั้งไงครับแซมตั้งไงครับสินเป็นไง จับได้ครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ ห้าต่อเจ็ด
เฮ้ยปลอบใจเขา <laughs> ยัด อย่าได้อาร์ตเล็ด อาร์ตนั่นผู้กองกันเด้อเราเอฟซีเด้อ เราบอกว่าเสียอะไรบาทเด้อ
ห้าต่อเจ็ดอาร์ตเสิร์ฟไปแซมตั้งไว้สินโขกเป็นไง ปอนรับได้พี่อาร์ตเป็นไง ได้แต้มนะครับ แต้มขยับเป็นหกต่อเจ็ด
ก็ วันเสาร์วันเสาร์ ระหว่าง อาเทเลียกับเจ้าปอนจะเป็นอาทาเลียนะ ปอนจะเป็นกับข้ามเหลี่ยมหัวแปร อาร์ตทีม เตะไป มัดเรื่อง ข้ามหัว
ข้ามมาครับปอนตั้งไว้อาร์ตเป็นไง
บางนาตราด
แต้มขยับเป็นเจ็ดต่อเจ็ดแล้วครับ หรือจะออกฝั่งไหนครับ อาร์ตเสิร์ฟไป
มีชื่อเองครับ
สินตั้งแซมตั้งไปไงครับ สินโขงมาปอนจับได้ครับ
รีบเลย
ตั้งไว้
ยกไม่ได้ครับ
อาร์ตข้ามไป
เกี่ยวขันเทียบ
เป็นแปดต่อเจ็ดแล้วครับได้แต้มครับ
ข้างนอก มีตาครับมีครับอาเรียวันแรกข้าม
จมอย่างเดียวเด้อ
ข้ามหัวแปร
โอ้
ไล่
สินโขกฝังลงไปครับเปลี่ยนเสิร์ฟครับ แปดต่อเจ็ดต่อแปดครับ
ข้ามหัวแปรแบบนี้ ไม่มีโอกาสข้ามตีตีไม่ไหล
ยังสูสีอยู่ครับ
ตี
ตามหลังอยู่หนึ่งแต้มเจ็ดต่อแปดเสิร์ฟมาอาร์ตตั้งมาปอนเป็นไงครับ
เตะ กล้า เตะอาร์ต
อาร์ตโขกไป
อาร์ต เกมนี้เรื่อง
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
ไม่ว่ามีแต่รอยเตะเกมยาก อาร์ต
เจ้าบ่เมื่อยบ่
มันล้วนๆฝั่งนี้ เกมเก็บมันอันตราย
ว้าคนที่เบื้องหลายแต่ว่า อ้าว
เรื่องไร
เออเต็มเลยคนดูเบื้องเจ้าโย่เอ้ย
อืมหัวก็เปิด
สิน
ไม่ได้ครับอาร์ต
โขกฝังลงไปครับ
เกมซ้อมใช่ไหมครับเนี่ย
เกมเกมภาคกินเบียร์
เบาๆนะ
ข้ามหัวแปร
วันอาทิตย์
สินเสิร์ฟมา ปอนตั้งไป อาร์ตโขกไปได้
เริ่มมาแล้ว
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ เจ็ดต่อแปด
ภาคมันๆหน่อยดี
เอ้ยแปดต่อเจ็ด
ตอนนี้คนภาคก็ กินเบียร์ไปแล้ว
อาท ท่าเรือ
อาร์ตเสิร์ฟไป
ก็
สินรับไว้
เพราะว่าไม่มี
สินตั้งคนเดียวเลยครับโขกมาปอนตั้งไว้
แซมบาง
อาร์ตโขกไว้ได้แต้มครับ
เบอร์หนึ่งของสรรพวุฒิใช่ไหม
เก้าต่อเจ็ดแล้วครับ
ที่เกม แต่เรื่องเหลี่ยมหัวเขาไม่ผ่านเขาเหลี่ยมตีได้โอเคแต่เกม
อันนี้
ฝั่งนู้นไม่
พี่อาร์ตเสิร์ฟไปครับ
มองไม่ผ่านหัวเขาตีหัวไม่ผ่าน
สินตั้งว่าแซมตั้งมาสินเป็นไงครับโขก
ได้หรือเปล่า
ได้ เสิร์ฟ
น่าจะไม่รอดครับ
น่าจะไม่รอดสินครับเพราะว่า แอดก็ได้
เจ็ดต่อเก้าครับแต้ม
อันนี้เก้าแล้ว
เรียนแบบพม่าครับเอาตะกร้อลอดขา
สินเสิร์ฟมาสินกับแซมสินนักเรียนครับสินกับแซมแต่เสิร์ฟไม่ผ่านทีมชาติครับดูที่เนี่ยอย่างเงี้ยทีมชาติเข้าป่า
ออกไปครับ
เขาไม่ถนัด
แปดต่อเก้า
ไม่มองเจ้า
แต่ก็ออกครับ
เดียวก็ลอย
เจ้าเสียสนเสียเสียนบ่มองเจ้าอยู่
ง่าย
ฮะ
มาบอก
ไอ้จอดต้นน่ะ
เออ
จานจอด จอดหัวระเบิด
มึงจะมาเบิ่งอยู่ไกล
อาร์ตโขกไว้
เสียมันมีการนึงอ่ะ เฮ้ยไม่หยอดไม่ได้
เรียบร้อย
ใต้เรือเขา
ตึง
สินโขกมาไม่ได้ครับจับได้ครับ
มันได้เปรียบตรงเกมเก็บนี่แหละครับ
เก็บเหมือนกัน
แซมเก็บได้ครับ สินไปโขกไปไงครับเอ้ยปอนรับได้ครับ
มีอะไรแต่เขาเกมเก็บมันอันตราย
โอ้ยออกไปครับ
โอ้ยจอดหนีได้วะบ่เดียว
เกมตีหัว
จอดกับบ่มึง
แต้มเป็นเก้าต่อเก้าแล้วครับ
หนึ่งประเทศไทย
สูสีแล้วครับ
ดูครับ นี่ครับ ระวังเหลี่ยมนี้ครับ
เก้าต่อเก้าครับสินเสิร์ฟมาจะเป็นยังไงครับ
อ้าว
ว่าเสิร์ฟจะได้แต้มฟรีไหมครับ
สินเสิร์ฟเก้าต่อเก้า
ปอนรับง่ายๆปอนตั้งไป
ทีมชาติ
อาร์ตโขกเป็นไงครับ
หัวไม่รู้จะเป็นไงเจอ
แซมจับได้ครับสินโขกเป็นไงครับฟังอ่ะแต้มขยับเป็นสิบต่อเก้าแล้วครับ
ระเบิด
โอ้แน่นครับ
เอาแล้วครับ
สินหัวระเบิดครับ
จากทีมรองเป็น
ตัวเก็บก็ไม่ใช่ย่อย
แต้มขึ้นนำแล้วครับ
แต่ฝั่งนี้แน่นสองตัว
อีกแต้มเดียวจะเป็นแมตช์พอยต์นะครับ สิบต่อเก้าโอ้โหเสิร์ฟดีมากครับ
แต่ตีหัว
บอลตั้งเป็นยังไง
นอกจากจอจริงๆ
เออ
หัวหลอก
แต่ก็ดีครับเปลี่ยนเสิร์ฟครับ
ไม่ได้ นี่ครับอาร์ อาทาเรีย ต้องให้ผู้กองไปตีครับ อาทาเรีย ของมาหักเหลี่ยมทีมชาติครับข้ามหัวแปะไม่ได้ข้ามปี
ผู้ได้เปรียบผมไม่เจ้าอยู่
เตีเองตัวเนาะ
นี่สิเปรียบถือ
ว่า ลงยังกัน ลงยังกัน
เอาลงหยังก็แก้วไม่ไม่ที่ล่ะ
เอาละ บางคนก็ยากน้ำหัวนี่ผมอันนี้ก็ไม่ยากผมอีกคนละเงิน เดี๋ยวตัวผมบุคคลผมบ่มี
เก้าต่อสิบ อาร์ตท่าเรือเสิร์ฟ
เอาไปว่าคนผมมีเขาอยากมีผมกับบ่อยากมีเด้คนมีก็ยาวเลยก็ยาวอีก
เสิร์ฟไว้สินตั้งแซมตั้งเป็นไงสินโขกเป็นไงแต่ก็ข้ามครับ
เอาครับลุงครับ
ดูจะได้แต้มไหมครับโขกไป
ถ้าไม่ต่อก็ไม่ได้กินครับเพราะว่าทางนี้เขามีพื้นเก็บเก็บ
ได้แต้มครับ
ขี่ร้อยน้ำเลยตีก่อนไหม
สิบต่อสิบแล้วครับ
ไม่เป็นไรเขามีพื้นครับนี่แหละเขาจะมาปราบอาร์ตท่าเรือทีมเนี่ยเหลี่ยมหัวแปรเนี่ย ตายไล่ไล่เสื้อตายมาฮอต
สูสีมาก
เดี๋ยวเอิญบอกดุยมาแพ้เนี่ย
ถ้าเตะแพ้ก็ขอเสื้อตัวนี้ครับ
ดึงเกมนะครับเขาเรียกว่าดึงเกมนะครับสิบต่อสิบ
ถ้าเตะเสื้อนะเอาเสื้อตัวนี้ทิ้งเลยนะ มีคนรอเอาอยู่นะการท่าเรือแห่งประเทศไทย
อาร์ตเสิร์ฟไว้
เสื้อลายหมอฮอต
แซมตั้งมาสินโขกเป็นไงครับ
เหยียบโดนหลังเท้า
เปลี่ยนเสิร์ฟครับเปลี่ยนเสิร์ฟ แต้มอยู่สิบต่อสิบอยู่ครับ ออกฝั่งไหนก็ได้ครับตอนนี้
วันนี้วันเสาร์ครับสนามสรรพวุธบางนารวมตัวกัน พรุ่งนี้วันอาทิตย์
พรุ่งนี้วันเสาร์
ปอนตั้งไว้อาร์ตโขกเป็นไง
พรุ่งนี้วันเสาร์
ลงแล้วครับโขกแรงมากเลยครับแซมรับไม่ได้ครับ
เสาร์ นี้วันเสาร์พรุ่งนี้วันอาทิตย์
พรุ่งนี้วันเสาร์ พรุ่งนี้วันเสาร์
ไม่วันนี้วันอาทิตย์ไอ้วันนี้วันเสาร์
วันนี้วันอาทิตย์
สิบต่อสิบ
วันนี้วันเสาร์เนี่ยลงแล้วแอดมินเรียกเราเมาหรือเปล่าไม่รู้ครับ
อาร์ตเสิร์ฟไป
วันนี้วันเสาร์
สินโขกไม่ไงโอ
ก็จะมีวันเสาร์อาร์ตท่าเรือ
้ โขกดีมากเลยครับลูกนี้
แต้มฝั่งนี้นำอยู่เก้าต่อสิบ
แต้มเท่ากัน
สิบสิบป่ะ
เออ เฮ้ย
แพ้แพ้เกียรติแพ้เกียรติทั้งนี้เขาล่ะ
สิบต่อสิบ อืม เอาตั้งมาอาร์ตโขกเป็นไง
นี่แพ้เกียรติทั้งนี้เขาล่ะ
ฝังเลยครับเปลี่ยนเสิร์ฟครับ
เพราะว่าทางนี้ก็มีแต่ตัวปืนอันนี้อาร์ตท่าเรือกับเจ้าปอนสวนเบญฝั่งนู้นเจ้าแซมก็ไม่ใช่ย่อยครับตัวเก็บ แซมศรีนครินทร์กับเจ้าสิน แต่เก็บคนเดียว
เกมยืดเยื้อแล้วครับ
เจ้าแซมก็ เกียรติได้ครับเพราะแซมมีตัวยกมาตรฐาน
เสิร์ฟไปแซมตั้งได้ครับหินโขกเป็นไงครับ
นี้ก็รอเก็บอย่างเดียว
โอ้โขกลงครับฝังเลยครับ
เพราะแซมเขาก็เก็บมาตรฐาน
ดูว่าใครจะขึ้นสิบเอ็ดก่อนนะครับ
ตีแล้วตีได้ไงกินเบียร์แล้ว ไม่ตีแล้วสาคอนรอให้กินเบียร์
ปอน ปอนตั้งไว้อาร์ตโขกข้ามไปนะครับ สินเป็นไงครับเอ้ยแต้มขยับแล้วครับ
ที่ไม่เป็น
สิบ
น้ำเขาว่ายกยก
แต้มขยับแล้วครับ
ยกว่าเป็นเนาะ
สิบเอ็ดต่อสิบ
สิบเอ็ดต่อสิบ
แมตช์พอยต์ลูกแรกครับ
เกมไม่เกมครับอาร์ตท่าเรือจะแพ้
ลูกนี้จะเกมไหมครับ
ไม่แพ้ดู
ดูจะเป็นเกมไหมครับ เกมแล้วครับโอ้ อาท่าเรือแพ้ไปนะครับ